สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ กรุงศรีอยุธยาหรืออาณาจักรอยุธยา เป็นอาณาจักรของชนชาติไทยสยามหรือไทยภาคกลาง ในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงพุทธศักราช 1893 จนถึงพุทธศักราช 2310 มีกรุงศรีอยุธยาเป็นศูนย์กลางอำนาจหรือราชธานี ทั้งยังมีความสัมพันธ์ทางการค้ากับหลายชาติ จนถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางการค้าในระดับนานาชาติ เช่น จีน เวียดนาม อินเดีย ญี่ปุ่น เปอร์เซีย รวมทั้งชาติตะวันตก เช่น โปรตุเกส สเปน เนเธอร์แลนด์ หรือฮอลันดา อังกฤษ และฝรั่งเศส ซึ่งในช่วงเวลาหนึ่งเคยสามารถขยายอาณาเขตประเทศราชถึงรัฐฉานของพม่า อาณาจักรล้านนา มณฑลยูนาน อาณาจักรล้านช้าง อาณาจักรขอม และคาบสมุทรมลายูในปัจจุบัน กรุงศรีอยุธยาเป็นเกาะซึ่งมีแม่น้ำสามสายล้อมรอบอยู่ ได้แก่แม่น้ำป่าสักทางทิศตะวันออก แม่น้ำเจ้าพระยาทางทิศตะวันตกและทิศใต้ และแม่น้ำลพบุรีทางทิศเหนือ เดิมทีบริเวณนี้ไม่ได้มีสภาพเป็นเกาะ แต่สมเด็จพระเจ้าอู่ทองทรงดำริให้ขุดคูเชื่อมแม่น้ำทั้งสามสาย เพื่อให้เป็นปราการธรรมชาติป้องกันข้าศึก ที่ตั้งกรุงศรีอยุธยายังอยู่ห่างจากอ่าวไทยไม่มากนัก ทำให้กรุงศรีอยุธยาเป็นศูนย์กลางการค้ากับชาวต่างประเทศ และอาจถือได้ว่าเป็นเมืองท่าตอนใน เนื่องจากเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของภูมิภาค มีสินค้ากว่า 40 ชนิดจากสงคราม และรัฐบรรณาการแม้ว่าตัวเมืองจะไม่ติดทะเลก็ตาม มีการประเมินว่าราวปีพุทธศักราช 2143 กรุงศรีอยุธยามีประชากรประมาณ 300,000 คน และอาจถึง 1 ล้านคนราวปีพุทธศักราช 2243 บางครั้งมีผู้เรียกกรุงศรีอยุธยาว่าเวนิสแห่งตะวันออก ปัจจุบันบริเวณนี้เป็นส่วนหนึ่งของอำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พื้นที่ที่เคยเป็นเมืองหลวงของไทยนั้นก็คือ อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา ตัวนครปัจจุบันถูกตั้งขึ้นใหม่ห่างจากกรุงเก่าไปเพียงไม่กี่กิโลเมตร เราไปฟังประวัติกันนะคะ ความเป็นมาก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีของอาณาจักรอยุธยานั้นไม่ชัดเจนนัก มีเพียงข้อมูลในลักษณะตำนานในเอกสารของทั้งฝ่ายไทยและต่างประเทศ เช่น พงศาวดารเหนือ ในส่วนที่เกี่ยวกับพระเจ้าสายน้ำผึ้ง พงศาวดารล้านช้างที่ว่าขุนบรมได้ให้กำเนิดบุตร7 คนไปครองเมืองต่างๆ โดยคนที่5คืองัวอินได้ครองเมืองอโยธยา และพงศาวดารราชวงศ์หยวนที่แม้ไม่ปรากฏชื่ออโยธยาแต่ปรากฏชื่อแคว้นเซียมและหล่อโวกที่อาจหมายถึงแคว้นสุพรรณบุรีและละโว การกำเนิดอาณาจักรอยุธยาที่ได้รับการยอมรับกว้างขวางที่สุดก็คือเป็นรัฐที่มีศูนย์กลางอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาในที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาโดยเป็นการรวมอำนาจกันระหว่างอาณาจักรละโวและอาณาจักรสุพรรณภูมิ โดยช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 19 อาจจะเพราะภัยโรคระบาดคุกคามสมเด็จพระเจ้าอู่ทองจึงทรงย้ายราชสำนักมาอย่างที่ราบลุ่มน้ำท่วมถึงอันอุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณหนองสโหนบนเกาะที่ล้อมรอบด้วยแม่น้ำซึ่งในอดีตเคยเป็นนครท่าเรือเดินทะเลชื่ออโยธยานครใหม่นี้ได้รับการขนานนามว่ากรุงพระนครศรีอยุธยาหรือกรุงเทพมหานครบวรทวาราวดีศรีอยุธยามหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์หรืออโยธยาศรีรามเทพนครซึ่งภายหลังมักเรียกว่ากรุงศรีอยุธยาแปลความหมายว่านครที่ไม่อาจทำลายได้ พระบริหารเทพธานีอธิบายว่าชาวไทยเริ่มตั้งถิ่นฐานบริเวณตอนกลางและตอนล่างของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยามาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 18 แล้วทั้งยังเคยเป็นที่ตั้งของเมืองสังขบุรีอโยธยาเสนาราชนครและกัมโพชนครต่อมาราวปลายพุทธศตวรรษที่ 19 อาณาจักรขอมและสุโขทัยเริ่มเสื่อมอำนาจลงพระเจ้าอู่ทองทรงดำริจะย้ายเมืองและก่อสร้างเมืองขึ้นมาใหม่โดยส่งคณะช่างก่อสร้างไปยังอินเดียและได้ลอกเลียนแบบผังเมืองอโยธยามาสร้างและสถาปนาให้มีชื่อว่ากรุงศรีอยุธยา ในส่วนวันสถาปนากรุงศรีอยุธยาที่ผ่านมา ได้มีการคำนวณปรับเทียบวันเดือนปีทางจันทรคติที่มีระบุในราชพงศาวดารกรุงเก่าฉบับหลวงประเสริฐความว่า ศักราช 712 ขานศกวันศุกร์ขึ้น 6 ค่ำเดือน 5 ว่าตรงกับวันศุกร์ที่ 4 มีนาคมจุลศักราช 712 จากนั้นบวก 1181 เข้าไปเพื่อแปลงจุลศักราชให้เป็นพุทธศักราชจึงได้ว่าตรงกับวันศุกร์ที่ 4 มีนาคมพุทธศักราช 1893 และเผยแพร่กันโดยทั่วไปนั้นหากพิจารณาและปรับแก้ให้สอดคล้องกับปฏิทินไทยสากลที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันซึ่งขึ้นปีใหม่ในวันที่ 1 มกราคม วันสถาปนาจะตรงกับวันศุกร์ที่ 12 มีนาคมพุทธศักราช 894 ซึ่งตรงกับคริสตศักราชที่ 1351 ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 20 อาณาจักรอยุธยาได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในชาติมหาอำนาจที่สุดแห่งหนึ่งในอุษาคเนย์แผ่นดินใหญ่ และได้เริ่มครองความเป็นใหญ่โดยเริ่มจากการพิชิตราชอาณาจักรและนครรัฐทางเหนือ อาทิเช่น สุโขทัย กำแพงเพชร และพิษณุโลก มีการโจมตีเมืองพระนครแห่งอาณาจักรขอม ซึ่งเป็นอำนาจของภูมิภาคในขณะนั้น จนอิทธิพลของอาณาจักรขอมค่อยๆจางหายไปจากลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา และอยุธยากลายมาเป็นมหาอำนาจใหม่แทน อย่างไรก็ดีอาณาจักรอยุธยาไม่ได้เป็นรัฐที่รวมเป็นหน่วยเดียวกัน หากเป็นการปฏิติประต่อกันของอาณาเขตที่มีการปกครองตนเอง และประเทศราชที่สวามิภักดิ์ต่อพระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยา ภายใต้ปริมณฑลแห่งอำนาจ หรือระบบมณฑล ดังที่นักวิชาการบางฝ่ายเสนอ อาณาเขตเหล่านี้อาจปกครองโดยพระบรมวงศานุวงศ์กรุงศรีอยุธยา หรือผู้ปกครองท้องถิ่นที่มีกองทัพอิสระของตนเอง ที่มีหน้าที่ให้การสนับสนุนแก่เมืองหลวงยามสงครามก็ได้ อย่างไรก็ดีมีหลักฐานว่า บางครั้งที่เกิดการกบฏท้องถิ่นที่นำโดยเจ้าหรือพระมหากษัตริย์ท้องถิ่นขึ้น เพื่อตั้งตนเป็นเอกราช อยุธยาก็จำต้องปราบปราม ด้วยไร้ซึ่งกฎการสืบราชสันติวงศ์และมโนทัศน์คุณธรรมนิยมอันรุนแรงทำให้เมื่อใดก็ตามที่การสืบราชสันตติวงศ์เป็นที่พิพาท เจ้าปกครองหัวเมืองหรือผู้สูงศักดิ์ที่ทรงอำนาจจะอ้างคุณความดีของตน รวบรวมไพร่พลและยกทัพมาอย่างเมืองหลวง เพื่อกดดันตามข้อเรียกร้อง จนลงเอยด้วยรัฐประหารอันนองเลือดหลายครั้ง ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 21 อยุธยาแสดงความสนใจในคาบสมุทรมาลายู ที่ซึ่งมะละกาเมืองท่าสำคัญ อยุธยาพยายามยกทัพไปตีมะละกาหลายครั้งแต่ไร้ผล มะละกามีความเข้มแข็งทั้งทางการทูตและทางเศรษฐกิจ ด้วยได้รับการสนับสนุนทางทหารจากราชวงศ์หมิงของจีน หนึ่งในนั้นคือการที่แม่ทัพเรือเจิ้งเหอ แห่งราชวงศ์หมิงได้สถาปนาฐานปฏิบัติการแห่งหนึ่งขึ้นที่มะละกา เป็นเหตุให้จีนไม่อาจยอมสูญเสียตำแหน่งยุทธศาสตร์นี้ให้แก่รัฐอื่นๆ ภายใต้การคุ้มครองนี้ มะละกาจึงเจริญรุ่งเรืองขึ้น เป็นหนึ่งในคู่แข่งทางการค้าที่ยิ่งใหญ่ของอยุธยา กระทั่งถูกโปรตุเกสพิชิตเมื่อปีพุทธศักราช 2054 การเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่ง เริ่มตั้งแต่ปลายพุทธศตวรรษที่ 21 อาณาจักรอยุธยาถูกราชวงศ์ตองอูโจมตีหลายครั้ง สงครามครั้งแรกคือ สงครามพระเจ้าตะเบงชเวตี้เมื่อปีพุทธศักราช 2091 ถึง 92 แต่ล้มเหลว การรุกรานครั้งที่สองของราชวงศ์ตองอู หรือเรียกว่าสงครามช้างเผือก สมัยพระมหาจักรพรรดิเมื่อปีพุทธศักราช 2106 พระเจ้าบุเรงนองทรงให้สมเด็จพระมหาจักรพรรดิยอมจำนน พระบรมวงศานุวงศ์บางส่วนถูกพาไปอย่างกรุงหงสาวดี และสมเด็จพระมหินทราธิราช พระราชโอรสองค์โต ทรงได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าประเทศราช เมื่อปีพุทธศักราช 2112 ราชวงศ์ตองอูรุกรานอีกเป็นครั้งที่สามและสามารถยึดกรุงศรีอยุธยาได้ในปีต่อมา หนนี้พระเจ้าบุเรงนองทรงแต่งตั้งสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชเป็นเจ้าประเทศราช การฟื้นตัว ภายหลังที่พระเจ้าบุเรงนองสวรรคตเมื่อปีพุทธศักราช 2124 สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงประกาศเอกราชแก่กรุงศรีอยุธยาอีก3 ปีให้หลัง อยุธยาต่อสู้ป้องกันการรุกรานของรัฐหงสาวดีหลายครั้ง จนในครั้งสุดท้าย สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงปลงพระชนเมงจีสวา อุปราชาของราชวงศ์ตองอูได้ในสงครามยุทธหัตถี เมื่อปีพุทธศักราช 2135 จากนั้นอยุธยากลับเป็นฝ่ายบุก โดยยึดชายฝั่งตะนาวศรีทั้งหมดขึ้นไปจนถึงมอตมะ ในปีพุทธศักราช 2138 และล้านนาในปีพุทธศักราช 2145 สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงยกทัพเข้าไปในพม่าลึกถึงตองอู ในปีพุทธศักราช 2143 แต่ทรงถูกขับกลับมา หลังสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จสวรรคตเมื่อปีพุทธศักราช 2148 ตะนาวศรีตอนเหนือและล้านนา ก็ตกเป็นของอาณาจักรตองอูอีกครั้งในปีพุทธศักราช 2157 อยุธยาพยายามยึดครองล้านนาและตะนาวศรีตอนเหนือกลับคืน ระหว่างปีพุทธศักราช 2205 ถึง 2207 แต่ล้มเหลว การค้ากับต่างชาติไม่เพียงแต่ให้อยุธยามีสินค้าฟุ่มเฟือยเท่านั้น แต่ยังได้รับอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ๆด้วย โดยเฉพาะในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช อยุธยามีความเจริญรุ่งเรืองมาก แต่กลับสูญเสียการควบคุมเหนือหัวเมืองรอบนอก ผู้ปกครองท้องถิ่นใช้อำนาจของตนอย่างอิสระ และเริ่มกบฏต่อเมืองหลวงมากขึ้น การล่มสลาย หลังจากยุคสมัยอันนองเลือดแห่งการต่อสู้ของราชวงศ์กรุงศรีอยุธยาเข้าสู่ยุคทองเมื่อศิลปะวรรณกรรมและการเรียนรู้เฟื่องฟูยังมีสงครามกับต่างชาติกรุงศรีอยุธยาสู้รบกับเจ้าเหงียนซึ่งเป็นผู้ปกครองเวียดนามใต้เพื่อการควบคุมกัมพูชา เริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2258 แต่ภัยคุกคามที่ใหญ่กว่ามาจากราชวงศ์อลองพญาซึ่งได้ผนวกรัฐชานเข้ามาอยู่ในอำนาจ ช่วง 50 ปีสุดท้ายของราชอาณาจักรมีการสู้รบอันนองเลือดระหว่างเจ้านายโดยมีพระราชบัลลังก์เป็นเป้าหมายหลัก เกิดการกวาดล้างข้าราชสำนักและแม่ทัพนายกองที่มีความสามารถตามมาสมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์หรือพระเจ้าเอกทัตพระมหากษัตริย์พระองค์สุดท้ายบังคับให้สมเด็จพระเจ้าอุทุมพรพระอนุชาธิราชซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์อยู่ขณะนั้นสละราชสมบัติและขึ้นของราชแทน ปีพุทธศักราช 2303 พระเจ้าอลองพญาทรงยกทัพลุกรานอาณาจักรอยุธยา หลังจากอยุธยาว่างเว้นข้าศึกภายนอกมากว่า 150 ปีจะมีก็เพียงแต่การนำไพร่พลเข้าต่อตีกันเองเพื่อแย่งชิงอำนาจเท่านั้นซึ่งในขณะนั้นอยุธยาเกิดการแย่งชิงบัลลังก์ระหว่างเจ้าฟ้าเอกทัตกับเจ้าฟ้าอุทุมพรอย่างไรก็ดีพระเจ้าอลองพญาไม่อาจหักเอากรุงศรีอยุธยาได้ในการทัพครั้งนั้น แต่ต่อมาในปีพุทธศักราช 2308 พระเจ้ามังระพระราชโอรสแห่งพระเจ้าอลองพญาทรงแบ่งกำลังออกเป็นสองส่วน และเตรียมการกว่า3 ปีมุ่งเข้าตีอาณาจักรอยุธยาพร้อมกันทั้งสองด้านฝ่ายอยุธยาต้านทานการล้อมของทัพพม่าไว้ได้14 เดือน แต่ก็ไม่อาจหยุดยั้งกองทัพรัฐอังวะได้เนื่องจากมีกำลังมากและต้องการทำลายศูนย์อำนาจอย่างอยุธยาลงเพื่อป้องกันการกลับมามีอำนาจ อีกทั้งกองทัพอังวะยังติดศึกกับจีนราชวงศ์ชิงอยู่เนืองๆหากปล่อยให้เกิดการสู้รบยืดเยื้อต่อไปอีกก็จะเป็นภัยแก่อังวะและมีสงครามไม่จบสิ้นในที่สุดกองทัพอังวะสามารถเข้าพระนครได้ในวันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2310 ในช่วงปีพุทธศักราช 2303 ถึง 2310 มีเหตุการณ์เผาทำลายเมืองและปล้นเมืองไปส่วนใหญ่โดยในปีพุทธศักราช 2310 พม่าได้เผาทำลายกรุงศรีอยุธยา ตามพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ฉบับพันจันทุมาศเจิม ฉบับสมเด็จพระนพรัตน์วัดพระเชตุพน หลักฐานอื่นๆ เช่น คำให้การขุนหลวงหาวัด หนังสือสังคีติยวงศ์ และบันทึกของชาวต่างชาติเช่น โรแบร์โกรเต ฟรองซัวอองรี ตรูแปง และคุณพ่อกอ ที่อาศัยอยู่ในราชอาณาจักรและได้บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ โดยตรูแปงได้บันทึกไว้ว่า วันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2310 บ้านเมืองถูกข้าศึกบุกเข้าโจมตี ทรัพย์สมบัติในพระราชวังและวัดวาอารามต่างๆ แทบไม่เหลือสิ่งใด นอกจากซากปรักหักพังและเถ้าถ่าน พระพุทธรูปถูกข้าศึกเผาจนหลอมละลาย เปลวเพลิงที่ลุกลามทำให้ผู้ชนะที่ป่าเถื่อนต้องสูญเสียสิ่งของที่ปล้นชิงมา ซึ่งก่อนหน้านี้ได้กระตุ้นให้พวกเขาเกิดความละโมบ พวกพม่ายังได้ระบายความโกรธแค้นของพวกเขาจากการสูญเสียในครั้งนี้ไปยังหัวเมืองต่างๆ